สวัสดีครับ องค์กรปิงปองซอฟของเรานะครับ ก็เป็นโปรแกรมที่จะจำหน่าย เป็นบริษัทที่จำหน่ายโปรแกรมสำเร็จรูปนะครับ ที่มาขององค์กรเราในปัจจุบันนี้นะครับ ก่อนอื่นก็เกริ่นไป เท้าความนิดนึง ในปัจจุบันการจำหน่ายโปรแกรมสำเร็จรูปมีค่อนข้างน้อย ในตลาดนะครับ อีกทั้งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่ทำกันออกมาก็ติดปัญหาลิขสิทธิ์ เพราะว่า เลือกใช้เครื่องมือที่ไม่ใช่ Open Source มาตั้งแต่ต้นนะครับ บางคนก็เอา VB เขียนมั่ง บางคนก็ ใช้ .NET บางคนก็อาจจะเป็น Delphi นะครับทำให้มีปัญหาลิขสิทธิ์กันมา ดังนั้นปัญหาการละเมิดมันก็กระจายไปถึงผู้ซื้อด้วยนะครับ ผู้ซื้อก็ซื้อมาก็ต้องมารันบน Windows เพราะฉะนั้นก็พากันละเมิดตัวระบบ Windows ต่ออีก บางคนก็กระทบถึงตัว Database อีกก็มีนะครับ บริษัทปิงปองซอฟก็เลยเข้ามาเพื่อที่จะ เขียนโปรแกรมโดยใช้เครื่องมือที่เป็น Open Source เนี่ย สร้างโปรแกรมสำเร็จรูปขายในราคาถูกๆนะครับ ที่มาก็คือก่อตั้งเมื่อวันที่ 6 มิถุนายน ปี 53 นะบ้านเลขที่ 80 หมู่ 5 บ้านแมด ตำบลเมืองศรีไข่นะครับอำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบล โดยคุณ Tavon Seesenpila นะอดีตโปรแกรมเมอร์บริษัทเอกชนหลายแห่ง ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาและจัดจำหน่ายโปรแกรมสำเร็จรูปสำหรับธุรกิจประเภทต่างๆ โดยเน้นให้ใช้งานได้จริงและมีราคาย่อมเยาไม่แพงเกินไป ครับอีกทั้งมีบริการที่ครบครันทันสมัย ซอฟต์แวร์ทั้งหมดนะครับที่พัฒนาขึ้นมาเนี่ยจะพัฒนาจาก ฝีมือคนไทยนะครับ 100% ไม่มีการซื้อโมดูลต่างประเทศมาพัฒนาต่อนะครับ คือเขียนของเราเองหมด แล้วก็เราใช้เทคโนโลยีด้าน Open Source ไม่ว่าจะเป็น Java PHP MySQL PostgreSQL jQuery นะครับ นอกจากนี้ก็ยังใช้เครื่องมือในการพัฒนาที่ล้ำสมัย อาทิเช่นเราเลือกใช้ framework ที่เป็น Cake PHP JSF Hibernate หรือ Kohana เป็นต้นนะครับ ซึ่งก็ทำให้งานออกมามีคุณภาพสูง ภายใต้ระยะเวลาที่จำกัด พันธกิจขององค์กรนะครับก็มี 2 ข้อใหญ่ครับข้อแรกก็คือพัฒนาโปรแกรมสำเร็จรูปด้วย Open Source ตัวนี้เราเน้นมาก นะครับ ต้องใช้ Open Source เท่านั้น ทั้งหมดทุกคนในองค์กรของเรานะครับ ทุกคนใช้ Linux กันหมด แล้วก็ tool โปรแกรมก็จะเป็น Open Source หมดเลย เรื่องที่ 2 คือมุ่งมั่นพัฒนาอย่างต่อเนื่อง อันนี้เราจะออกเวอร์ชันใหม่ทุกๆ ประมาณ 4 เดือนนะครับ ก็จะออกเวอร์ชันใหม่ ให้ลูกค้าอัปเดตโปรแกรมได้ฟรี โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายเพิ่ม เพียงแต่ว่า ลูกค้าต้องอยู่ในประกันนะครับ ก็คือเรามี ค่า maintenance ค่า ประกันรายปีอยู่แล้ว ครับ เรียกว่าเป็นการ support โปรแกรมที่มีจำหน่ายนะครับ แบ่งออกเป็น 2 กลุ่มใหญ่ก็คือกลุ่มที่เป็น Desktop Application หรือที่หลายๆ คนคุ้นเคยกับคำว่า Web App เอ้ย Win App นะครับ ตัวที่ 2 คือ Web Application ครับซึ่งทำงานผ่านเบราว์เซอร์ต่างๆ ตัวอย่างโปรแกรมนะครับที่ จะยกมาอธิบาย ถึงสรรพคุณนิดนึง โปรแกรมแรกคือ iService เป็นโปรแกรมบริหารร้านคอมพิวเตอร์ ก็จะมีระบบใหญ่ ๆ อยู่ ดังนี้คือระบบงานซ่อมนะครับ ระบบ Approve System ระบบบัญชีค่าใช้จ่าย ระบบ Help Desk ระบบ Driver Store ระบบ KPI ระบบ Maintenance ระบบ Online System นะครับ โปรแกรมนี้ใช้งานผ่านเบราว์เซอร์นะครับ เพราะว่าเป็น เว็บแอปพลิเคชัน ครับก็จะใช้งานรองรับได้บน Linux ก็ได้ ส่วนใหญ่เวลาไปติดตั้งให้ลูกค้าก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ Linux โปรแกรมที่ 2 นะครับ POS หรือโปรแกรมขายสินค้าหน้าร้านนะก็จะมีระบบใหญ่ ๆ อยู่ 5 ระบบ มีระบบการขายนะครับ ทั้งหมดที่ควบคุมงานขาย ระบบสินค้าคงคลัง ระบบบัญชีลูกหนี้เจ้าหนี้ ระบบ System Control ระบบตัวแทนจำหน่ายนะครับ ตัวโปรแกรม POS เนี่ยจะเป็น Desktop Application นะครับ พัฒนาขึ้นจากภาษา Java ใช้งานในลักษณะของ Client Server นะครับ โปรแกรมต่อมาระบบ CRM นะครับ ก็คือโปรแกรมดูแลลูกค้า ก็จะรองรับระบบใหญ่อยู่ 5 ระบบ คือ ระบบข้อมูลลูกค้า ระบบการเยี่ยมลูกค้านะครับ ก็มีเชื่อมโยง Google Map ด้วย เพื่อวิเคราะห์ หาเส้นทางที่จะไปเยี่ยมลูกค้าว่าต้องใช้ระยะเวลาใช้ระยะทางตรงไหน ระบบวิเคราะห์ลูกค้าอัตโนมัตินะครับ ตรงนี้จะวิเคราะห์ ระดับของลูกค้าต่างๆ ระดับเป็นดาวนะครับ 1 ดาวถึง 5 ดาว ลูกค้าชั้นดีก็จะ 5 ดาวนะครับ ระบบแบ่งเขตการดูแล อันนี้อยู่ที่ว่าเราจะเซตให้กับเซลล์คนไหนดูแลลูกค้าเขตไหนนะครับ ตัวนี้เป็นโปรแกรมที่เป็นเว็บแอปพลิเคชัน พัฒนาขึ้นจาก PHP นะครับ รองรับการใช้งานได้ทุกที่ แนวโน้มในอนาคตนะครับ เราก็จะเห็นว่า มี ในประเทศไทยเราเนี่ยก็จะมีการใช้โปรแกรมเฉพาะทางมากขึ้นเรื่อยๆ อย่างที่เห็นก็อย่างโปรแกรม SPSS โปรแกรมวิเคราะห์สถิติเนี่ยใช้กันเยอะมากนะครับ โปรแกรม AutoCAD โปรแกรม Joomla ที่ใช้ทำเว็บสำเร็จรูปกัน โปรแกรม HRM ซึ่งเป็นโปรแกรมบริหารงานบุคคลนะครับ ก็มีการใช้เยอะมาก โปรแกรมสหกรณ์ออมทรัพย์ โปรแกรมบริหารงานโรงแรม ซึ่งนะครับโปรแกรมเหล่านี้ในอนาคตบริษัทเราก็จะมีการพัฒนาขึ้นมาเช่นกัน ครับเราก็พัฒนาไปเรื่อยๆ แนวโน้มของโปรแกรมในอนาคตนะครับที่ ลูกค้าส่วนใหญ่ จะหันไปใช้ก็ จะเป็นระบบออนไลน์นะครับอย่างแรกที่เขาต้องมองคือเป็นระบบออนไลน์ 2 รองรับการใช้งานบนแท็บเล็ตได้ด้วย iPhone iPad ครับเพราะว่าผู้บริหารส่วนใหญ่ก็จะใช้แท็บเล็ต ในการดูรายงานหรือว่า เข้าอนุมัติ คำร้องต่างๆในโปรแกรมนะครับ 3 ใช้งานง่ายครับ User ก็จะต้องการโปรแกรมที่ใช้งานง่าย ราคาไม่แพง มีคุณภาพดีและมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องครับ อันสุดท้ายนี่สำคัญมาก ของเราก็จะพัฒนาต่อเนื่องนะครับ ซึ่งลูกค้าก็จะชื่นชอบ ในการอัปเดตฟรี ลูกค้าที่ใช้บริการของเราอันนี้ผมยกมาบางส่วนนะครับ ร้านต้นอ้อ อันนี้ใช้ คุณต้นอ้อนี่ใช้โปรแกรม POS นะครับ ร้านคมสันคอมพิวเตอร์ อันนี้ใช้โปรแกรม iService วิทยาลัยเทคนิคอุบล คนนี้ใช้โปรแกรมห้องสมุดนะครับ อาชีวะอุบล อันนี้ก็ใช้โปรแกรมห้องสมุด ร้านแฮปช็อปตัวนี้ใช้ระบบ e-commerce ครับ วิทยาลัยการอาชีพเลิงนกทา อันนี้ใช้โปรแกรมดูแลนักเรียนนะครับ วิทยาลัยเทคนิคยโสใช้โปรแกรมดูแลนักเรียน แล้วก็โปรแกรมห้องสมุดนะครับ บริษัทโฟร์ซิสเทมจำกัด เจ้านี้ใช้โปรแกรม e-commerce นะครับ ที่ยกตัวอย่างมาก็เป็นลูกค้าบางส่วน ตั้งแต่เราเปิดกิจการมาปีกว่านะครับ ยังไงบริษัทปิงปองซอฟก็ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยนะครับ